สวัสดีค่ะ ปีนี้อากาศร้อนจัดมากๆเลยนะคะ การปลูกไม้กระถางให้รอดเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้แม่ดอลล่าจะพาเพื่อนๆมาดู ไม้กระถางที่แม่ดอลล่าปลูกนะคะ ว่าจะ เหลือรอดต้นไหนมาบ้างนะคะ ยังมีสภาพที่สวยงาม เหมือนกับฤดูฝนฤดูหนาวหรือไม่นะคะเพื่อนๆค่ะก็มาดูกันค่ะ เพราะว่า อากาศมีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้ยิ่งไม้กระถางเนี่ยถ้าขาดการดูแลเนี่ยตายเรียบเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ บริเวณด้านหน้านี้ก็จะเป็นไม้กระถางไม้ที่ปลูกใส่เข่งนะคะ เป็นประเภทว่าน แม่ดอลล่าไม่ขาดน้ำเลยนะคะ ยิ่งอากาศร้อนจัดๆเนี่ยจะเติมน้ำหรือว่าให้น้ำเช้าเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็สังเกต ว่า ต้นว่านเนี่ยออกดอกได้ดีนะคะ ไม่ยุบตัวลงหัวด้วยยิ่ง ดอกปทุมมานะคะเพื่อนๆไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเป็นต้นไม้ที่ทนมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะทนจริงๆ แล้วพอเขาได้รับน้ำอย่างสม่ำเสมอเขาก็ไม่ยุบหัวนะคะเพื่อนๆค่ะยังให้ดอกต่อเนื่องตั้งแต่ ฤดูฝนมาฤดูหนาวแล้วก็ฤดูร้อนจัดๆนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ สำคัญนะคะการให้น้ำเนี่ยโอ้โหไม่น่าเชื่อค่ะเพื่อนๆค่ะและดอกเขาดกด้วยนะคะ นี่ก็ตระกูลว่านนะคะต้นนี้พลับพลึงค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ตัวนี้คือบอนดำนะคะบอนดำเนี่ย ขนาดเป็นไม้ที่ชอบแดดนะคะก็จะเกิดอาการใบไหม้นะคะเพื่อนๆพอเจอแดด จัดๆเนี่ยไม่รอดค่ะเพื่อนๆค่ะบอนดำไม่รอดค่ะ เพราะว่า บริเวณนี้เนี่ยได้รับแดดเต็มวันเลยนะคะเพื่อนๆไม่มีร่ม ไม่มีสแลนกลางให้ค่ะเพื่อนๆค่ะเขาต้อง เอาตัวรอดให้ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็ เหมาะสำหรับปลูกหน้าหนาวนะคะ ผักเสี้ยนฝรั่งเนี่ย แต่แม่ดอลล่าก็เอามาลงกระถางนะคะ เขาก็ออกดอกได้ในช่วงฤดูร้อนแต่อย่าขาดน้ำนะคะเพื่อนๆอย่าขาดน้ำขาดน้ำเนี่ย ไม่ถึง2วันค่ะตายเลยค่ะตายเรียบเลยนะคะ การให้น้ำไม้กระถางช่วงหน้าร้อน จะต้องให้บริเวณ ให้ถึงโคนต้นเขานะคะแม่ดอลล่าก็จะ ใช้สายยางเนี่ยค่ะ สอดเข้าไปแล้วก็ให้น้ำให้ชุ่มๆโคนต้นเขาเลยนะคะคือให้ดินนี่ชุ่มเลย ก็จะรดน้ำก่อนที่แสงจะมานะคะหรือว่าแสงมาอ่อนๆแต่ถ้าเขาไม่ไหวจริงๆช่วงตอนเที่ยงเนี่ย เห็นใบเขาเหี่ยวนะคะเพื่อนๆใบเขาแบบเริ่มเฉานี่แม่ดอลล่าก็จะฉีดน้ำเพิ่มให้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้สนหอมนะคะ สนหอมเป็นไม้ที่ชอบแดดค่ะ เพิ่งเอาลงกระถางได้ประมาณ2อาทิตย์นะคะ เริ่ม ต่อยอดแล้วนะคะ มียอดอ่อน ตัวนี้เทียนหยดสีม่วงนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้หอมค่ะ ตัวนี้คือ หมากเมียหมากผู้นะคะ หมากผู้เห็นไหมคะ ใบไหม้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ถึงจะรอดใบก็ไหม้ค่ะ ไหม้เลย แดดแบบ มันร้อนแล้วก็มันอบนะคะเพื่อนๆค่ะ บอนตัวนี้ก็เหมือนกัน ขอบใบนี่ไหม้นะคะ แม่ดอลล่าก็ใช้กรรไกรขลิบออกนะคะ เพราะว่า ก้านของเขาเนี่ยยังไม่เอ็น ยังแข็งแรงอยู่ แต่ใบไหม้ไม่สวย ก็จำเป็นจะต้องขลิบใบที่ไม่ไหม้ออกเพื่อความสวยงามนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็ให้หน่อนะคะ ให้หน่อมาแล้ว2หน่อ ส่วนบอนสีเนี่ยค่ะ บอนสีช่วงฤดูร้อนก็ต้องให้น้ำ แม่ดอลล่าไม่ได้เอาถาดรองนะคะ แต่ว่าให้น้ำแล้วก็ใช้วัสดุที่อุ้มน้ำมาคลุมด้านหน้าของเขาก็คือกาบมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีการเติมปุ๋ยคอกลงไป ให้ได้รับแสงแดด 100% นะคะ ก็จะมีใบไหม้บ้างเนี่ยค่ะ คือ ยังดีที่เขาไหม้แค่นี้นะคะ เพราะแดดมันจัดมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ฮองเฮานะคะ แล้วก็อีเหนาค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ อะไรนะ ฮกหลงค่ะเพื่อนๆค่ะ ฮกหลงนะคะ ก็ปลูกแบบนี้เลยค่ะ เป็นการทดลองนะคะ ส่วนบริเวณนี้ก็ได้รับแดด เต็มๆนะคะ ฝั่งนี้เต็มๆ ส่วน ต้นนี้ก็จะได้รับประมาณครึ่งวันนะคะ ก็จะมีใบไหม้บ้างค่ะ นี่ค่ะ มอนสเตอร่าใจแอนนี่ก็ใบไหม้นะคะเพื่อนๆ ขนาด ได้รับแดดแบบ น่าจะ 70-80% นะคะ ไม่ได้รับแดดแบบ 100% เขาก็ไหม้อย่างนี้ แต่แม่ดอลล่าก็ยังไม่ตัดนะคะ เพื่อที่จะให้เขาคลุมดินในกระถางไว้ก่อน ให้ฝนมา ชุกๆก่อนนะคะ ค่อยตัดแต่ง กระถางตัดแต่งใบของเขานะคะ โกศลก็ไม่รอดค่ะ ยอดใบไหม้หมดเลยนะคะ ส่วน เคราฤาษีก็จะมี นี่ค่ะ ไหม้เป็นสีน้ำตาลเป็นหย่อมๆนะคะ แต่ก็ไม่ตายค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวให้ฝนชุกค่อยรื้อแล้วก็สางที่เป็นสีน้ำตาลออกนะคะ นี่ค่ะ เคราเขาก็ยาวไม่เยอะนะคะ เป็นอย่างนี้เลย ต้นแก้วต้นนี้ก็คือได้รับแดดไม่เต็มวันหรอกค่ะ เพราะว่าอยู่ใต้ชายคาอยู่ ก็เริ่มออกดอกนะคะ ส่วนตัวนี้คือ เศรษฐีก้านทองนะคะ เศรษฐีก้านทองเนี่ยเอามาไว้มุมนี้เพราะว่าเจอแดดนะคะเพื่อน คือไม่รอดค่ะใบไหม้นะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นอย่างนี้เลย ก็ต้องตั้งกระมังไว้ ใกล้ๆบริเวณที่เราปลูกไม้กระถางนะคะเพื่อนๆค่ะ ที่ ใช้กระมังเนี่ย เพราะว่าระบบน้ำประปาบางครั้งก็ไหลบ้างไม่ไหลบ้าง ก็ต้องมีน้ำสำรองไว้นะคะ เพื่อที่จะ ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็รดน้ำไม้กระถางของเรานะคะ ตัวนี้คือมะละกอเตี้ยชุมแพค่ะเพื่อนๆ เตี้ยชุมแพ ปลูกในเข่งนะคะ ผลก็คือโตได้ดีค่ะ ต้นนี้เกือบ2เดือนนะคะ ลงเข่ง ก็จะมีขวดน้ำที่เสียบไว้เพื่อที่จะให้น้ำลงถึงก้นกระถางนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มาลุ้นนะคะว่าเขาจะติดดอกให้หรือไม่ อันนี้ลงก่อนประมาณ1อาทิตย์นะคะ แล้วก็เอาลงดินไล่กันมาเนี่ย การเจริญเติบโตก็แตกต่างกันนะคะ ตัวที่ลงดินก็จะโตช้าหน่อย แต่อยู่ในเข่งนี่โตเร็วนะคะเพื่อนๆ โตเร็วแล้วก็แข็งแรง ได้รับแดด 100% เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อย่างนี้เลย นี่เลยนะคะ ส่วน บริเวณนี้นะคะ พวกหน้าวัวใบนี้ก็ต้องเอาไว้ในร่มค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่งั้นก็ คงไม่รอดค่ะ นะคะ เนี่ยที่ โดนแดดก็จะ ใบเหลืองใบไหม้หมด สำคัญเรื่องการให้น้ำค่ะนะคะ และไม้กระถางของเพื่อนๆนี่รอดกันบ้างไหมคะ ผ่านฤดูร้อนมาได้หรือยัง <laughs> นี่ค่ะไม่รอดค่ะ ตัวนี้ก็ไม่รอดนะคะ นี่แค่ได้รับแดดช่วงบ่ายนะคะ ตัวนี้ก็ไม่รอด ไม่รอดนะคะ ตัวนี้ก็ พอได้นะคะ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้เลย ก็ถือว่า รอดมาได้ประมาณเกือบ 100% นะคะ เกือบ 100% มีใบเหี่ยวใบไหม้แต่ต้นของเขาก็ ไม่ตายนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแม่ดอลล่ายังให้น้ำอย่างสม่ำเสมออยู่นะคะ ก็เดี๋ยวก็ถึงฤดูฝนแล้ว ก็จะได้เลี้ยงไม้กระถางให้สวยๆเลยค่ะ ฤดูฝนนะคะ